สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ นะคะ จากบทความของ Money Atlas ค่ะ ชื่อเรื่องวงโคจรแห่งผู้คนกำหนดชีวิต คือเขาพูดถึงพลังของความสัมพันธ์ แล้วก็คนรอบ ๆ ตัวเราว่ามีผลกับชีวิตเรายังไง เปิดมาก็มีคำคมที่แบบชวนให้คิดตามเลยนะคะ จงบอกฉันว่าคุณใช้เวลากับใคร แล้วฉันจะบอกได้ว่าคุณจะกลายเป็นใคร เหมือนกับว่าชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายหรือว่าเอ่อเงินทองอย่างเดียว แต่มีเหมือนแรงดึงดูดจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากครับ การคุยกันของเราวันนี้ก็เอ่อจะพยายามเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงครับ ว่าอิทธิพลพวกเนี้ยมันทำงานยังไงกันแน่ และทำไมการที่เราเลือกว่าจะใช้เวลากับใครเนี่ย มันถึงเป็นการตัดสินใจที่เอ่อสำคัญกับอนาคตเราได้ขนาดนั้นเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องคบเพื่อนคบแฟนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันเหมือนการออกแบบชีวิตเราเลย
โห ฟังดูยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ งั้นเราเริ่มจากตรงนี้เลยไหมคะ แนวคิดเรื่องสนามพลังมนุษย์ที่บทความพูดถึงนะคะ ที่เขาบอกว่าคน ห้า คนที่เราใกล้ชิดที่สุดเนี่ย มีผลกับเรามากๆ อันนี้มันเป็นยังไงคะในทางปฏิบัติ
ที่เราซึมซับมา ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่เขาแบบตั้งใจมีมาตรฐานสูง เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออการเป็นแบบนั้นมันก็ปกติ ความคิดเรามันก็จะถูกดึงให้สูงตามไปด้วยนะครับ แต่กลับกันถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่เอออาจจะเฉยๆหน่อย หรือชอบหาข้ออ้าง เราก็อาจจะเริ่มเอออไปจับเขาแล้วก็มองว่าการไม่ทำอะไรมาก มันก็โอเคก็ยอมรับได้ อันนี้แหละครับที่บทความเรียกว่า การกลายเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยู่ด้วย มันจะค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าอิทธิพลที่มันน่ากลัวจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แรงกดดันหรือคำพูดตรงๆ แต่เป็นเหมือนอิทธิพลแฝงที่มันซึมเข้ามา เปลี่ยนเราไปทีละนิดทีละหน่อย แบบที่บทความยกตัวอย่างใช่ไหมคะ เช่น พอมีเพื่อนคุยเรื่องลงทุน เอ้า เราก็เริ่มหันมาฟังเรื่องหุ้นเรื่องกองทุน หรือว่าถ้ามีคนรักที่แบบขยันพัฒนาตัวเองมากๆ เราก็อาจจะเอ่อเริ่มหันกลับมามองนิสัยตัวเองบ้างว่า เอ๊ะ เราต้องปรับอะไรไหม
ถูกต้องเลยครับ ผู้เขียนเขาใช้คำเปรียบเปรยได้ดีมากนะครับคำว่าความถี่ความคิด ลองนึกภาพตามเหมือนเราจูนคลื่นวิทยุดูนะครับ ถ้าเราเอาตัวเองไปรับฟังแต่เรื่องลบๆ ทัศนคติที่ไม่ดีจากคนรอบข้างบ่อยๆ ทุกวันๆ ไม่นานหรอกครับ เราก็จะเริ่มซึมซับพลังงานแบบนั้นเข้ามาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราจูนคลื่นเราไปหาคนที่คิดบวก คนที่มองหาโอกาส คนที่ลงมือทำเอ่อความคิดเราพลังงานเรา มันก็จะค่อยๆ ปรับตามไปด้วย มันเป็นการหล่อหลอมที่เกิดขึ้นในระดับ อาจจะเรียกว่าจิตใต้สำนึกเลยก็ได้ครับ
มีอีกประเด็นที่บทความเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องการคบคนเหมือนการลงทุน เหมือนกับให้เราลองกลับมาดูพอร์ตความสัมพันธ์ของตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง มีเพื่อนบางคนเหมือนหุ้นที่แบบโตเร็วหวือหวาหน่อย แต่ก็เสี่ยงสูงใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะเหมือนพันธบัตรที่แบบมั่นคงปลอดภัย แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นมากๆ
ใช่ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ บทความเขากระตุ้นให้เรามองหาด้วยว่า เอ๊ะมีความสัมพันธ์ไหนที่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนหนี้เสียหรือเปล่า คือเป็นความสัมพันธ์ที่คอยดึงเราไว้ ฉุดเราไว้โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ จุดสำคัญที่สุดเลยคือ การต้องเลือกครับ เลือกอย่างมีสติ ว่าเราจะให้เวลาให้พลังงานกับใครจริง ๆ เพราะถ้าเราไม่เป็นคนเลือกเองเนี่ย เดี๋ยวโลกหรือคนอื่นๆ เขาก็จะเลือกให้เราอยู่ดี ซึ่งผลที่ออกมามันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราอยากได้เลยนะครับ
อืม จริงค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เลยนำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่เอ่อรู้สึกว่าทรงพลังมากๆนะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะเลือกครอบครัวเลือกจุดเริ่มต้นในชีวิตไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะเลือกพาตัวเองไปอยู่ในวงสนทนาแบบไหน จะเลือกฟังคำแนะนำจากใคร หรือจะเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน แบบที่มันส่งเสริมเราหรือแบบที่มันจะฉุดเราไว้ กลายเป็นว่าการเลือกคบคนเนี่ยมันก็เหมือนกับการเลือกทางเดินชีวิตเลือกอนาคตของตัวเองไปเลยนะคะ สรุปแล้วแก่นสำคัญจากบทความวงโคจรแห่งผู้คนกำหนดชีวิตของ Money Atlas ก็คือคนรอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะ มีส่วนมากๆเลยที่จะกำหนดว่าเราจะค่อยๆไต่ขึ้นไปสู่ยอดเขาแห่งความสำเร็จตามที่เราหวังไว้ได้ไหม หรือจะยังวนๆอยู่ในหุบเขาแห่งข้ออ้างอย่างที่บทความว่าไว้ แล้วก็มีคำเปรียบเปรยปิดท้ายที่ชอบมากค่ะว่า มิตรภาพคือหุ้นเงียบที่คุณต้องบริหารอย่างมีสติ
ผมอยากจะชวนให้คิดต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ลองมองในมุมกลับกันดูบ้าง ว่าแล้วตัวเราเองล่ะ การเป็นอยู่ของเรา ความถี่ที่เราส่งออกไปเนี่ย มันกำลังส่งผลยังไงกับวงโคจรชีวิตของคนอื่นๆ รอบตัวเราบ้าง เรากำลังเป็นแรงโน้มถ่วงแบบไหนให้คนอื่นอยู่ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะครับ